ตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าผ่านไปเข้าสู่วันที่ 12 แล้วนะครับ หลังจากที่เกิดเหตุไปเนี่ยปรากฏว่า 12 วันเนี่ยคุณหมอ ยังมีผู้รอดชีวิตด้วยนะครับ แบบต้องบอกว่าโอ้โหถือว่าเป็นปาฏิหาริย์มาก
ใช่
278 ชั่วโมงอ่ะ
ใช่
ก็มีชายผู้รอดชีวิตด้วยนะครับ ดังนั้นตอนนี้
เขาเราทำพลาดไหมเขาอยู่ได้อย่างไรอ่ะ
ขั้นนั้นเนี่ยน่าสงสัยมาก
ผมว่ามันจะต้องมีน้ำ
ต้องมีใช่ไหม
ต้องมีน้ำไม่มีน้ำไม่ได้หรอก
200 กว่าชั่วโมงเลย
เรา 200 ชั่วโมงต้องมีน้ำดื่มแน่นอนไม่งั้นตายแน่ ทีนี้ผมก็เลยเมื่อวานนี้เราคุยกันแล้วว่าในประเทศไทยเรามีโอกาสเกิดแผ่นดินไหวนะ
ครับ
ทางตะวันตกประเทศไทยเป็นแนวศรีสวัสดิ์นะแนวรอยเลื่อนศรีสวัสดิ์หรือว่าเป็นแนวรอยเลื่อนที่อยู่ทางเหนือแถวเชียงรายน่านแพร่น่านแถวๆนั้นนะแล้วก็เชียงใหม่แม่ฮ่องสอนเนี่ยนั่นอีกแนวหนึ่งเพราะฉะนั้น เราจะต้องพยายามอยู่ที่บ้านต้องเตรียมตัวเยอะเลยนะ
ใช่ ซึ่งเราก็เคยเอามาพูดแล้วในรายการของเราว่าต้องทำยังไง
ใช่ใช่ เตรียมทุกวันเนี่ยเราควรจะเตรียมน้ำไว้บ้านบ้างนะเนี่ยน้ำขวดเนี่ย
ครับ
วางไว้บ้างเก็บไว้บ้าง
เผื่อเกิดเหตุขึ้นมา
เกิดเหตุแล้วมันโดนในห้องคอนโดเก็บน้ำไว้บ้างเผื่อมันซุดไปมันมีน้ำกินนะ
ครับ
แล้วก็ต้องเตรียมเรื่อง วัสดุอุปกรณ์ในการปฐมพยาบาลเพราะว่าแผ่นดินไหวมันมีเลือดออกอะไรจะอะไรได้จัดการได้
ใช่แล้ว ใช่นะครับซึ่งในการเกิดเหตุครั้งนี้ก็จะมีหลากหลายประเทศเนี่ยเข้าไปร่วมด้วยรวมถึงไทยแลนด์ด้วยนะครับประเทศไทยของเราก็เข้าไปให้ความช่วยเหลือนะครับ
ครับ ครับ ทำไมเรียกเคนายครับ
ครับ K9 เนี่ยเป็นศัพท์ของทางทหารครับว่า
สัญญา
K9 ก็คือ เป็นหน่วยของสุนัขทหารที่เข้าไปดูแลเขาเลยเรียก K9 ซึ่งกลับมาแล้วนะ
ครับ
กลับมาแล้วท่านนายกเนี่ยไปรับด้วยนะครับถึงสนามบินเลยนะครับสำหรับ สุนัข2ตัวของเราแล้วก็เจ้าหน้าที่ที่เดินทางไป42ท่านเนี่ยนะครับ
ซาร่าแล้วก็
ซาร่าแล้วก็ซาร่า
ซาฮารา ซาฮารา
กับเซีย
เซียร่า
ร่าแล้วก็ซาฮาร่า
ซาฮาเซียร่ากับฮา
นี่
เป็นนางเป็นหมา เป็นน้องหมาเป็นสาวทั้งคู่เลยนะ
ใช่ครับ
ก็เก่งมากครับ
แล้วท่านนายกก็ต้องบอกว่าท่านนายกพูดหลังจากที่เดินทางมาถึงนะครับว่าต้องชื่นชมด้วยนะสุนัขทั้งสองตัวเนี่ยนะครับว่าน่ารักสงบเรียบร้อยแล้วก็ทั้งหมด เปรียบก็คือวีรบุรุษเหมือนกันนะครับแล้วก็ขอให้ทุกคนในที่มาต้อนรับเนี่ยได้ร่วมปรบมือส่วนภาพนี้เนี่ยท่านก็ลูบหัวแล้วก็พูดว่าขอบใจนะลูกนะโชคดีนะอายุยืนยาวช่วยทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติต่อไป
เป็นพันธุ์อะไรนะฉลาดมากเลยครับ
นี่ฝึกเป็นอย่างดีครับ
ครับ ฝึกมาอย่างดีเลยครับ
ครับเนี่ย
ก็ช่วยเราเยอะช่วยให้เห็นถึงว่าเขาจมูกเขาดีมากฮะแล้วก็เขาจะช่วยคุยด้วย
ใช่ครับ ใช่เพราะว่าที่ไปเนี่ยก็ไปเจอเหมือนกับว่าผู้ที่ติดอยู่ข้างล่างแต่ว่าก็เสียชีวิตแล้วเนี่ยนะครับก็จะทำให้เจ้าหน้าที่เนี่ยสามารถที่จะรู้จุดเพราะ
ครับ ครับ
มันพังไปหมดเลยคุณหมอจากรายงานเนี่ยเขาบอกว่ามีอาคารบ้านเรือนเนี่ยเฉพาะในตุรกีเนี่ยนะครับพังไป 264,000 หลังอะ
โอ้โห
ที่ถล่มลงมาตอนนี้ยอดผู้เสียชีวิตก็อยู่ที่ 45,000 ราย
ครับ
วันก่อนที่เรามาคุยกันทางองค์การอนามัยโลกคาดว่าน่าจะ 50,000 รายใช่ไหมฮะ
ครับ
ซึ่งนี่ก็ไม่ไกลความจริงแล้วนะไม่ไกลความจริงแล้วนะครับ
ใกล้เคียงไม่เกินความจริงนะฮะ ก็น่าเห็นใจแล้วก็ทางสถานทูตเตอร์เกียเนี่ยก็ขอพวกเราบริจาคเสื้อผ้าเข้าของเครื่องใช้นะท่านสามารถ
ครับ
ติดต่อยังสถานทูตตุรกีในประเทศไทยได้นะครับ
ใช่ ใช่เขาบอกว่าของที่จะบริจาคขอเป็นเสื้อผ้าใหม่หน่อยเพราะว่าที่นู่นต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยเรื่องของไฟเรื่องของน้ำ
ครับใช่ มันหนาว ฮะ
คือมันโดนตัดไปหมดเลยดังนั้นถ้าเราส่งเสื้อผ้าที่แบบว่าใช้แล้วหรือไม่สะอาดไปเขาก็จะไม่มีโอกาสที่จะเอาไปซักหรือเอาไปทำความสะอาดเขาก็เลยบอกว่าขอเป็นชุดใหม่เลยแล้วกันไปปุ๊บใช้ได้เลยนะ
ใช่ครับดีครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกันบริจาคไปนะครับ
อืม ใช่ครับ
รู้สึกว่าในตอนที่เครื่องบิน C 33 403 330 จะไปรับทีมนี้กลับก็ได้ขนไปรอบหนึ่งแล้ว
430 อ่า
ด้วยพระบารมีปกเกล้าของรัชกาลที่ 10 ท่านได้
ครับ
บริจาคของสิ่งของไปเยอะมากเลยโดยเฉพาะเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มกันหนาวนะฮะแล้วก็เรื่องน้ำดื่มนะฮะอันนี้ช่วยได้เยอะ
อืม ครับ
ถ้าอย่างไรท่านติดต่อได้นะครับทางสถานทูตตุรกีประจำประเทศไทยนะครับ
ครับ